เอาละมาอยู่ในช่วงสอนเล่นกับ Vatemax อีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับตัว Xeniel นั่นเอง เริ่มมาด้วย skill ที่ 1 นะครับ การกดเนี่ยมันจะทำให้สร้างโล่ขึ้นมา สามารถรับ damage ได้ แล้วเมื่อทำการระเบิดจะเกิดความเสียหายแก่ฮีโร่ศัตรู skill นี้เนี่ยแรงตาม max เลือดของเรานะ ยิ่ง max เลือดเราเยอะก็จะยิ่งเพิ่มความแรงของท่าระเบิดของโล่นี้ขึ้นไปอีก ถึงแม้ว่าโล่จะได้รับความเสียหายก็ยังสร้าง damage ได้เท่าเดิม skill นี้ไม่สามารถกดแล้วใช้ได้ทันทีนะ จะต้องรอหน่วงเป็นเวลา 2.5 วินาทีถึงจะสามารถกดระเบิดได้ และในการระเบิดจะสามารถ slow ศัตรูได้ถึง 50%เป็นเวลา 1 วินาที skill ที่ 2 เป็นการกระโดดไปในทิศทางที่เลือก เมื่อโดดใส่ศัตรูจะทำให้ศัตรูติด stun และลอยขึ้น และ skill การโดดนี้จะไม่ถูกขัด เพราะว่ามีการกัน CC ด้วยนะ skill นี้สามารถใช้หลบหนีจาก ulti ของดาซี่ได้เหมือนกัน หากกดในจังหวะที่กำลังถูก warp กลับไป สังเกตได้ที่วงสีเหลืองด้านล่างเท้าเรานะ กดเมื่อวงเหลืองๆใกล้จะหมด มาต่อกันที่ Passive Skill เป็นการตี 3 ครั้งและทำให้เกิดระเบิดเป็น damage เวทมนต์ ความแรงขึ้นอยู่กับ max เลือดของเรา ต่อมาคือ skill ultimate เป็นการ warp ไปหาเป้าหมายพันธมิตร เป้าหมายที่เลือกจะถูกกัน damage ให้ 40%เป็นเวลา 2.2 วินาที เมื่อหมดเวลา 2.2 วินาทีจะเลิกกัน damage และจะทำการ heal เป้าหมายและวงพื้นที่รอบๆ พันธมิตรที่อยู่ในวงที่กำหนดจะได้รับ heal ทั้งหมด และได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ rune ตามนี้เลย พลังแฝงลด cooldown ulti นะ แล้วก็ตายเกิดเอาให้เข้ามันทันทุก fight เลย แล้วก็ลด cooldown spell ด้วยนะ item ผมใช้เซตแบบนี้นะ ส่วน item sup ก็ตามเกมนะครับผม เอาล่ะมาดูกันในตัวเกมกันดีกว่านะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ Doyser กิตงาย Wanoiz แล้วก็ Thelasthope นะครับผม เอาล่ะตอนเริ่มเกมนะก็ออก item sup มา 1 ชิ้น แล้วก็เดินประกบ mage นะครับเอาล่ะตรง mid lane เนี่ยจะมีประเด็นกันบ่อยๆ ตอนเลเวล1นะครับ พยายามระวังระวังนิดนึง แล้วยิ่งอีกฝั่งเป็นบาดัมเนี่ยเขาชอบมาซุ่มกันแถวๆพุ่ม L นะ คือซ้ายขวาของ mid lane นั่นเอง ก็คืองัดไปแล้วอาจจะ kill ได้เลยกันเลยทีเดียว เพราะว่ามันไกลมาก ถ้าไม่มีรองเท้ากัน CC ก็คือยืนดูดเวล mage ไปนะเลเวล1อ่ะเพราะว่า item sup มันไม่ดูดเวลอีกแล้ว รอเคลียร์เสร็จแล้วก็เดินพร้อม mage ไปเลยนะ เอาละจะเห็นได้ว่าเขารีบเข้ามาเปิด mage ของเราแล้วนะ เราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ mage เรารอดให้ได้นะ ใช้ทุกอย่างที่มี หลังจากเคลียร์กลางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็พยายามเดินไปที่เลนอื่นนะ เพื่อไป gank การเดิน 2 อย่างนี้ทำให้เลนข้างบางทีไม่ได้ไหวตัวแล้วไม่ได้ระวังเนี่ย ก็สามารถ kill เขาได้เลยนะ แต่อันนี้คือเขาไหวตัวทันนะ สามารถถอยได้ทัน แล้วเพื่อนเขาก็มาซ้อนพอดี ถึงแม้การมาครั้งนี้จะไม่ได้อะไร แต่อย่างน้อยก็จะทำให้เลนเขาระแวงการมา gank ของเรานะ เมื่อเราเลือดน้อยก็รีบกลับบ้านไปเติมแล้วก็หาอย่างอื่นทำต่อ ช่วงต้นเกมก็พยายามเดินกับเพื่อนอยู่เรื่อยๆนะ Xeniel จะมีประสิทธิภาพในเกมสูงสุดก็ต่อเมื่อเลเวล 4 สามารถ warp ไปเติมเพื่อนและกัน damage ให้เพื่อนแล้วก็ heal เป็นหมูได้ ตอนนี้ก็ไล่ take lane ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเพื่อนยังไงซะก็ได้ตังค์เท่าเดิมนะ ไม่ได้หารนะเดี๋ยวนี้จนถึง 8 นาที เวลาเข้า fight ก็พยายามเข้าไปเปิดให้เพื่อนนะ ทำให้อีกฝั่งใช้ skill ใส่เรา ตัว damage เราจะได้ทำ damage ได้ฟรี เอาละอันนี้คือการเล่นโรมมิ่งทั่วไปนะ คือถ้าเกิดเราสามารถปล่อยฮีโร่ศัตรูได้เพื่อให้เพื่อน last shot ได้ ถ้าสามารถทำได้ก็ควรทำนะ เพราะการที่ roam ได้ kill ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ให้ตังไปอยู่ที่ป่า carry หรือ mage จะดีกว่าตัวที่ทำ damage จะสามารถเดินเกมได้ง่าย เอาละเวลาเราเล่นโรมมิ่งนะ ถ้าเห็นเพื่อนอยู่ในเลนด้วยเนี่ย ก็สามารถตี creep last creep ได้เลยนะ เพราะว่ายังไงซะเงินก็เข้าเพื่อนเราเป็นหลักอยู่แล้ว แต่มีข้อแม้ก็คือเพื่อนต้องอยู่ในระยะที่ได้ EXP หรือเงินด้วยนะ ไม่งั้นเงินจะเข้าเราเต็มๆ เอาละหลังจาก Xeniel เลเวล 4 เรียบร้อยแล้วเนี่ย วิธีการเล่นมันจะต่างกับ roam ทั่วไปคือการดู minimap เป็นหลักแทบจะส่วนใหญ่เลยเมื่อมี ulti เอาละมันมีสิ่งหนึ่งที่ต้องฝึกเพิ่มก็คือการดู minimap แล้วสามารถกดอนาล็อกเดินไปไหนมาไหนได้ โดยที่แบบไม่ชนหินหรืออะไร การดู minimap เป็นหลักเนี่ยจะสามารถทำให้เราลงหัวเพื่อนได้ทัน เพราะว่าเมื่อศัตรูโผล่ใกล้เพื่อนและทำการชาร์จเพื่อน เราจะสามารถ action ในการกด ulti ได้ทันเวลานะ เพราะบางทีที่ลงไม่ทันอ่ะ คือส่วนใหญ่เลยนะ ส่วนใหญ่จริงๆ คือมองไม่เห็น เพราะว่าไม่ได้ดู minimap เอาละอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เป็นนิสัยนะ เมื่อฆ่าเขาสำเร็จ fight สำเร็จก็เดินเข้าป่าเขาเพื่อไปเช็คดูว่ามี buff เหลือไหมมี creep เหลือไหมเพื่อจะได้ take ออกมานะ เช่นเคยนะ เมื่อเราเล่นโรมมิ่งก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะ พยายามหาอะไรทำตลอดเวลานะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกจริงๆนะ ถ้าเลน offlane เขาโอเค เขาอยู่ได้ แล้วจังหวะนั้นคือศัตรูไม่ได้จะมา dive ป้อม ที่ไหนสักแห่งเนี่ย ก็ลงมาอยู่กับ carry ก็ได้นะ ถ้าเกิด carry ของอีกฝั่งเนี่ย เดินแหลมออกมาก็สามารถแบบเข้ามา gank เข้ามาฆ่าเขาได้เลย ถ้าเกิดใน minimap เนี่ย เพื่อนเราเข้าไปแนบศัตรูแล้วก็เตรียม standby ulti รอไว้เลยนะ เพราะบางทีเราสามารถลงได้ทันท่วงที ในจังหวะที่เพื่อนต้องการ อย่างช็อตนี้เนี่ยเราสามารถลงได้ทันท่วงทีนะ เพราะว่าเราเห็นศัตรู ทำการฝังเพื่อนเราพอดี เพราะการ warp ลงไปเนี่ยก็กัน damage ได้ถึง 40% เลย ตัวอย่างเช่นศัตรูยิงมา 100 เนี่ย มันเข้าเพื่อนเราแค่ 60 เองนะ นั่นแหละ มันทำให้เพื่อนเรารอดได้ ส่วนหน้าที่อื่นๆก็คล้ายโรมมิ่งทั่วไปนะ พยายามเดินไปหาเพื่อน เมื่อเพื่อนจะโดน gank ก็พยายามใช้ท่า2 stun ขัดศัตรูไว้ ถ้าไม่มีอะไรทำก็เดินมาตามโซนพุ่มต่างๆนะ เพื่อนจะได้มีพื้นที่ในการเล่น ก็คือเปิด map ให้เพื่อนนั่นเอง จะได้รู้ว่าศัตรูอยู่ไหน จะได้หาทางหนีที่ไล่ได้ เอาละ เมื่อมี ulti ก็เปลี่ยนโหมดตัวเองทันทีเลยนะ ไปดู minimap บ่อยๆ เมื่อเห็นเพื่อนจะบวกแล้วเนี่ยก็ลงไปตอนที่เพื่อนกำลังจะได้รับ damage นะ คืออีกฝั่งกำลังสาด skill ใส่ ก็ลงไปได้เลย เมื่อเห็นเพื่อนเข้า fight นะ แบบว่ากำลังไปล้วงหลังบ้าน หรือว่ากำลัง dive ป้อมอะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามเข้าไปเพื่อจ่าย skill ช่วยเพื่อนนะ อย่างน้อยก็เข้าไป stun ให้ เพื่อลดโอกาสที่จะทำให้ศัตรูหนีได้ และในบางครั้งเนี่ย Xeniel สามารถสลับไปแยกดันได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามี skill ulti ที่สามารถมาเติมไฟได้ทุกเมื่อ แต่ว่าถ้า creep ดันสูงไว้อยู่แล้วก็มาอยู่ fight กับเพื่อนนะ สามารถเปิดให้เพื่อนหรือว่าแทงให้เพื่อนได้ ถ้าเพื่อน dive ป้อมอยู่เนี่ยก็สามารถ warp ระยะประชิดได้เหมือนกันนะ เพื่อให้กัน damage แก่เพื่อน ช็อต dive ป้อมแล้วก็โดดเหยียบเข้าไปก่อนได้เลยนะ เพราะว่าตัวเราค่อนข้างที่จะอึด แล้วตานี้เนี่ยเราเอาพลังแฝงที่อึดขึ้นมาอยู่ใต้ป้อมด้วยนะ เพื่อจะได้แทงให้เพื่อนได้มีประสิทธิภาพสูงสุด เอาละนี่ก็คือแนวการเล่น Xeniel ของผมนะ ถ้าเกิดมีอะไรตกหล่นไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โดยสรุปก็คือดู minimap บ่อยๆนะ พยายามลงหัวเพื่อนให้ทันตอนที่เพื่อนกำลังจะถูกโจมตี การเล่นตัวนี้เนี่ยบางทีมอง minimap เป็นหลักซะด้วยซ้ำไปนะ เพราะฉะนั้นต้องฝึกนิดนึง เวลาดู minimap ไปแล้วเดินไปเนี่ย บางทีประสาทมันไม่ไปด้วยอ่ะ เดินชนกำแพงบ้างล่ะ เดิน ไหลเข้าบ้านเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็มี เมื่อก่อนผมก็เป็น เนี่ย ตอนที่ผมเล่นจะเห็นได้ว่าตอนที่เล็ง ulti ไปที่ตัวอื่น ตัวผมก็ยังคงเดินอยู่ใน minimap นะ คือเดินไปเรื่อยๆใน minimap โดยที่แบบตาอยู่กับตัวเพื่อนแล้วก็ minimap เท่านั้น ไม่ได้มาอยู่จอตัวเองเลย fight มันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะ อย่างช็อตนี้คือเอลสุโดนเข้ามาชาร์จใส่ ซึ่ง เราลงเกือบจะไม่ทันเลย เอาละหลังจากนี้ก็ขอเชิญรับชมเกมตามปกติได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่ผมพอที่จะอธิบายให้ฟังได้อย่างเห็นภาพบ้าง ไม่มากก็น้อยนะ
มันแทงโดดไปแล้ว
โอเค
เจ็บนะมันเจ็บมันเจ็บมาก โอ้โอ้อืม
เดี๋ยว โอเคดูเลือดด้วย
ดี ตายอ่ะ
<laughs> น่ารักจัด
โซโล่ตายแล้ว
ขีด
ส่งกูมาตีดา
เมื่อกี้มันเกิดเหตุสุดวิสัย
We are always watching.
เล่นได้ปะวะ
ไม่ได้เหรอพี่ เฮ้ยได้แค่นี้แล้วพี่
เออแค่นั้นพอละ <laughs>
ไม่งั้นเอื้อมแตกแน่นอน
ไอ้กิจมึง
ใส่นะวะเข้านะ
เด็ก ยิงได้เลยวะตรงนี้ หายแหลก
ตัวโคตรขี้โกงเลยแม่งเอ้ย
ช็อปมึง cancel warp กูไหมไง ตัวมึงหาย
อ๋อคืออะไร
จบเกมที
อ๋อคือมึงกดวาร์ปไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ใช่
เหมือนพิกิจทรมานอยู่ตอนนี้
<laughs> กิดบอกรีบจบสักที ปลดปล่อย
เดี๋ยวมีคนไข่แตก
พี่ว่าใครใครแตก
ต้องส่ง
นี่ตีป้อมกันแล้วเนี่ย
ต้องคอบวกกัน
นี่ไงบวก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  ย้อน เอาเหี้ยติดป้อม
ติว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 ไม่มีคนไทยแต่ก็ที่ช้าเลย
จบไวจัด
ติวเก่งไหมก็กลางๆครับ ไม่ไหวว่านี่
แก้แป๊บแก้แป๊บ เนี่ยเสียงสะท้อน
แก้อะไรเหรอพี่
มันจะบักโคเบี้ยงาน
ได้ไหมว่า
ยืนซูม
บั๊กไปหมดเลย
เนี่ยมันฆ่าไปเยอะเกินไป
3 ตัว
เอาละถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ